ณเดชน์เขินจนเสียอาการถูกถามรวมญาติคุยเรื่องแต่ง ญาญ่า เรียกได้ว่าเป็นเป็นหนึ่งคู่รักที่ทำเอาหลายคนนั้นลุ้นที่จะมีข่าวดีกันอย่างมากควงคู่ออกงานสำหรับคู่รักสุดหวานณเดชน์คูกิมิยะและสาวยาย่าอุรัสยาที่งานนี้ทั้งคู่ก็ไม่ไหวถูกจี้ถามว่ากำลังจะมีข่าวดีให้แฟนๆได้ลุ้นกันหรือเปล่าหลังมีภาพพร้อมหน้ากันสอง ครอบครัว โดยทั้งคู่ได้ออกมายืนยันแล้วว่าด้านณเดชน์ญาญ่าได้เผยว่าภาพครอบครัวเป็นครั้งแรกในรอบสองปีที่ไม่ได้เจอกันพร้อมหน้าก็แฮปปี้ไม่ได้มีอะไรหลายคนลุ้นไปกินข้าวเฉยๆไม่มีอะไรในก่อไผ่วันนี้ที่พูดน้อยคือรู้สึกว่าพูดมากก็ไม่ดีพูดน้อยก็ไม่ดี กลัวไม่เซอร์ไพรส์ส่วนบรรยากาศในวันนั้นทุกคนแฮปปี้มากส่วนใหญ่ที่คุยกันก็อัปเดตชีวิตกันมากกว่าเป็นยังไงแฟนๆเชียร์ก็เข้าใจว่าทุกคนอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆขอบคุณทุกกำลังใจใกล้หรือยังก็ยังยืนยันยังไม่มีอะไรเข้าใจได้ที่หลายคนเชียร์เพราะหลายปีแล้ว แต่ถ้ามีจะบอกทันที ส่วนความพร้อมต้องบอกว่าพูดยากสำหรับญาญ่าเป็นคนที่ชิลมากๆเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่ได้กดดันถามว่าเครียดไหมเพื่อนๆทำพิธีเซอร์ไพรส์ซึ่งด้านณเดชน์ได้บอกว่าไม่เครียดแต่เราก็ต้องมั่นใจว่าจะออกมาดีและทำให้เต็มที่ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเราคงไม่ละเลยและถึงวันนั้นจริงๆการทำงานก็ไม่มีผลก็ต้องเต็มที่ญาญ่าได้เผยอีกว่าเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กัน standby ไหมหนูเป็นคนเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ชุดต้องสวยก่อนส่วนจะจับผิดพี่แบร์ได้ไหม ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ ส่วนเรื่องของหมากคิมณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้ detail อะไรมาก แต่คิดว่าทางหมากคิมเขามีอะไรเขาน่าจะบอกตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมถึงวันแต่งเราก็คงต้องไปช่วยงานก็ทำเต็มที่ของเราก็ต้องมาช่วยเราบ้างนะ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews